بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้เรานั้น <coughs> ได้มีโอกาสมาร่วมละหมาดญะมาอะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺที่ให้เรานั้นมีสุขภาพ ที่แข็งแรงแล้วก็ได้ทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ หลายวันที่ผ่านมานะครับ <coughs> เราได้ประกอบอามัลอิบาดะห์10 วันอันประเสริฐอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมานั้นนะครับ <coughs> ท่านพี่น้องทราบไหมว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้เรานั้น พึงพอใจ ในบ่าวของพระองค์ทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์ มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ที่เมื่อเราทำอิบาดะห์แล้วอัลลอฮ์ตอบรับแล้วก็พึงพอใจในบ่าวของพระองค์นั้น หนึ่งในนั้นก็คือ การออกห่าง จากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ออกห่าง จากบรรดามุชริกีนนะครับ พร้อมทั้ง แสดงตน เป็นคู่อริหรือเป็นศัตรู ในเรื่องของที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่พึงพอใจในเรื่องของศาสนาโดยเฉพาะ อาลุลกิตาบนะครับยะฮูดีและก็นัสรอนีนะครับ จำเป็นเราต้องแสดงจุดยืน ว่า เรานั้นไม่พึงพอใจในสิ่งที่เขาปฏิบัติในฐานะที่เขาเป็น คู่อริต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในอัลกุรอานนะครับ ในซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะห์ที่22นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ลาตะญิดุกอมันยุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิริ ยูวาดูนมันฮาดัลลอฮุวะรอซูละฮ์ เจ้าจะไม่พบนะครับคำว่าเจ้านี่คืออะไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เจ้าจะไม่พบ หมู่ชนใดที่พวกเขานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และก็วันอาคิเราะห์ ยูวาดูนะมันฮาดัลลอฮุวะรอซูละฮ์ ที่พวกเขานั้นรักใคร่ชอบพอผู้ที่ต่อต้าน อัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์นะครับ วะลากานูอาบาอะฮุม เอาอับนาอะฮุม เอาอิควานะฮุม เอาอาชีเราะตะฮุม ถึงแม้ว่าพวกเขา จะเป็นพ่อของพวกเขาก็ตาม เป็นบุตรหลานเป็นลูกเป็นหลาน ของพวกเขาก็ตาม วะอิควานะฮุม หรือจะเป็น พี่น้องกันนะครับเป็นพี่เป็นน้อง กับเขาก็ตามนะครับ เอาอาชีรอตะฮุม หรือเป็นญาติใกล้ชิดเป็นเครือญาติกับเขาเหล่านั้นก็ตามนะครับ อุลาอิกะกะตะบะฟีกุลูบิฮิมุลอีมานะ วะอัยยะดะนาฮุมบิรูฮิมมิน อัลลอฮ์บอกว่าชนเหล่านั้น อัลลอฮ์ได้ทรงบันทึก การศรัทธาไว้ในจิตใจของพวกเขา และได้ทรง เสริมพวกเขาให้มีพลังมากขึ้น ด้วยกับการสนับสนุนของพระองค์ วะยุดคิลุฮุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร คอลิดีนฟีฮา และจะทรงให้พวกเขานั้นได้เข้าสวนสวรรค์ อันหลากหลาย มีแม่น้ำไหลสายไหลผ่านณเบื้องล่างของสวนสวรรค์นั้น โดยเป็นผู้ที่พำนักอยู่ในสวนสวรรค์นั้นตลอดกาล รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยต่อพวกเขา และพวกเขาก็พอใจต่ออัลลอฮ์นะครับ จากอายะห์นี้นะครับ อัลลอฮ์บอก กับเหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาว่าการที่จะ อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ศัตรู ของอัลลอฮ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาลุลกิตาบนะครับหรือกุฟฟาร์ก็ดีนะครับ เมื่อเขาเป็นศัตรูกับ อัลลอฮ์และก็รอซูลแล้วนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับไม่คบหา กับคนต่างๆเหล่านั้นนะครับอันเนื่องมาจากพวกเขานั้นเลย ต่อต้านอิสลามนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อว่าคนเหล่านั้นในคนรอบข้างเราต่างๆเหล่านี้จะเป็นพ่อเราก็ดีนะครับเป็นบิดาเราก็ดี เป็นลูกเราก็ดีเป็นหลานเราก็ดีนะครับเป็นพี่น้องเราก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นเครือญาติกันก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าเขาต่างๆเหล่านั้นต่อต้านในเรื่องของอิสลามแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้อง แสดงท่าที ว่าเราไม่รับเราต้องเป็นศัตรูกับเขาเหล่านั้นด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องว่าการที่จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์และก็ได้รับความพึงพอใจนั้นจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลพึงพอใจด้วยนะครับอักูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์